ไว้ ลืม เล่มแรกก็ยังไม่ได้บันทึกจริงไหม แล้วตุ๊กตาแจกไปหยอดกระปุกบ้างยังคะ เต็มหรือยังเวลา1 เดือนยังเพราะไม่ค่อยได้หยอดแล้วเราจะมี
ไปแล้วครับ
แจกไปแล้วเหรอคะไม่เป็นไรค่ะคุณครูค่ะวันนี้มีมาให้ใหม่ แล้วมีการประกวดระบายเหมือนรอบที่แล้วแต่รอบที่แล้วไม่ได้มีรางวัลให้ วันนี้มีรางวัลพิเศษ1 2 3ให้ด้วยต้องสวยนะคะสวยแบบไม่เละๆนะสวยจริงๆนะคะที่เราจะให้วันนี้ค่ะ
ถ่ายแล้วถ่าย
อะไรนะคะ
ไลฟ์
ก็จากทั้งหมดนะคะเดี๋ยวฟังเรื่องของการบันทึกบัญชีนิดนึงและเราจะวันนี้จะได้เห็นรอบที่แล้วเราไม่เห็นตุ่มพอเพียงใช่ไหม นะคะวันนี้พี่แหม่มขาโชว์ตุ่มหน่อย นี่นะคะอันนี้คือตุ่มพอเพียงนะคะ ตุ่มพอเพียง ร่างกายของคนเราเปรียบง่ายๆนะคะที่จะให้เห็นว่าตัวเราเองเป็นเหมือนตุ่มใบนี้เห็นไหมคะที่เป็นอะไรรูๆใช่ป่ะตุ่มรั่ว ถามว่ากระปุกที่ให้ไปเมื่อเดือนที่แล้วไม่เต็มเพราะอะไรมันไหลออกหมดเลย ถูกต้องไหม น้องที่หันทางนี้ค่ะหันหน้ามาจะได้นี่นะคะหันหน้ามามองนะคะเช่น คุณแม่รายได้ของคนเรามาจากใครคะ ขอเสียงหน่อย ใครเป็นคนจ่ายตังค์มาโรงเรียน แม่จ่ายตังค์ที่เอามาโรงเรียนนั่นเป็นรายได้ของเราใช่ไหมคะตัวเรามีตุ่มเป็นตุ่มเปิดน้ำเข้ามาแม่เป็นคนเปิดน้ำเข้ามาตังค์ก็เปรียบเสมือนน้ำเราไม่ปิดรอยรั่วเหล่านี้ มันรั่วออกตุ่มก็ไม่เต็มสักทีแล้วเราจะไปถึงร้านเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ไหม เมื่อกี้คุณครูบอกจริงไหมทุกคนต้องมีฝันตอนนี้ที่เรื่อยเลยอนาคตข้างหน้าหนูจะฝันเป็นอะไรปักธงไว้นะคะจะไปได้หรือไม่ได้นั่นตัวเราต้องปิดรอยรั่วให้ได้ รอยรั่วของหนูนะคะค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นไม่นับรวมปัจจัยสี่ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง สอง มียาแล้วมีอะไรคะ เครื่องนุ่งห่ม3 4 ฮะ ปัจจัยสี่ปัจจัยสี่คืออะไรปัจจัยสี่คือสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้ในการดำเนินชีวิตและดำรงชีวิตใช่ไหม เหล้า จำเป็นไหมคะไม่กินเหล้าอยู่ได้ไหม เพราะฉะนั้นเหล้านี่เป็นรอยรั่วที่หนึ่งแล้วจริงป่ะ ไม่มีเหล้าก็ไม่ตายถูกต้องไหมบ้านที่อยู่อาศัยจำเป็นต้องมีใช่ไหมคะอาหารต้องมีเพราะเราต้องบริโภคใช่ไหมคะเครื่องนุ่งห่มเราจำเป็นต้องมีเพราะเราต้องสวมเสื้อผ้า ใช่ไหมอ่ะคงไม่มีใครเดิน ไม่ใส่เสื้อผ้าถูกต้องไหมคะ ถ้าคนโดยปกติทั่วไปนะอันนี้พูดถึงคนปกติทั่วไป ใช่ไหมคะยารักษาโรคจำเป็นต้องมีแต่ถ้าสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงยารักษาโรคนี่เป็นปัจจัยสุดท้ายที่จะต้องนึกถึง จริงไหมคะแล้วรถ ตอนนี้เวลานี้รถเรียกว่าอะไรดีปัจจัยที่ห้ามีก็ได้ไม่มีก็ได้